ไร้สปิริตโซเชียลสับเละมาร์ติเนลลี่เหตุผลักแบรดลีย์ทั้งน้ำตา กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าชั่วข้ามคืนสำหรับศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกณสนามเอมิเรตส์สเตเดียมที่จบลงด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ แม้จะไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นแต่ความดุเดือดเลือดพล่านกลับพุ่งทะลุประหลอดโดยเฉพาะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แนวรุกของอาร์เซนอลผลักคอนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลออกจากสนามทั้งที่รายหลังกำลังนอนเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากอาการบาดเจ็บเข่า เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ท่ามกลางสภาพอากาศฝนตกหนักและลมแรงในกรุงลอนดอนขณะที่อาร์เซนอลครับเจ้าถิ่นกำลังเร่งเครื่องเพื่อหาประตูชัยหวังทิ้งห่างแมนซิตี้ในการลุ้นแชมป์ คอนอร์แบรดลีย์เสียหลักล้มลงบริเวณเส้นข้างซึ่งภาพช้าแสดงให้เห็นว่าเข่าของแบรดลีย์บิดอย่างรุนแรงจนเจ้าตัวลงไปนอนร้องด้วยความเจ็บปวด อย่างไรก็ตามครับมาร์ติเนลลี่กลับมองว่าคู่แข่งเจตนาถ่วงเวลาจึงปรี่เข้าไปผลักและพยายามดึงร่างของกองหลังรายนี้ให้ออกนอกเส้นสนามเพื่อให้เกมดำเนินต่อไป โดยพฤติกรรมดังกล่าวนะครับทำให้ผู้เล่นของลิเวอร์พูลนำโดยโดมินิกโซบอสไลและอิบราฮิมาโกนาเต้ปรีเข้าใส่ดาวเตะบราซิลจนเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลย่อมๆส่งผลให้ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ต้องแจกใบเหลืองให้ทั้งมาร์ติเนลลี่และโซบอสไล ทั้งนี้ครับแม้ว่าหลังจบเกมกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ได้โพสต์ขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจบเกมเพื่อลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เจ้าตัวครับก็ยังถูกลุมวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำในครั้งนี้โดยแกรี่เนวิลกูรูจาก Sky Sport ถึงกับหลุดปากเรียกมาร์ติเนลลี่ว่าไอ้งั่งหรือ idiot และชี้ว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอายเพราะเห็นได้ชัดว่าแบรดลีย์ไม่ได้แกล้งเจ็บซึ่งสุดท้ายแบ็คขวาหงแดงก็ต้องถูกหามเปลออกจากสนามพร้อมน้ำตาและออกจากสนามด้วยไม้ค้ำยัน ด้านอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับว่ากังวลกับอาการของแบรดลีย์ที่อาจต้องพักยาวแต่พยายามมองโลกในแง่ดีต่อมาร์ติเนลลี่โดยกล่าวว่า ผมเชื่อว่าถ้าเขารู้ว่าแบรดลีย์เจ็บหนักขนาดนั้นเขาคงไม่ทำแบบนั้นในนาทีที่ เก้าสิบสี่ ของเกมที่ตึงเครียดอารมณ์อาจทำให้คนขาดสติได้ ขณะที่มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลครับก็ออกมาปกป้องลูกทีมว่า กาเบรียลเป็นคนที่นิสัยดีมากเขาอาจจะแค่ไม่ทันสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่แข่งในจังหวะนั้นผมหวังว่าแบรดลีย์จะไม่เป็นอะไรมาก และจากผลเสมอในเกมดังกล่าวนะครับทำให้อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนโดยเก็บไป สี่สิบเก้า แต้มจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกมนำแมนซิตี้อยู่ หก แต้มส่วนลิเวอร์พูลครับเก็บไป สามสิบห้า แต้มจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกมรั้งอันดับ สี่ ของตารางคะแนนเหมือนเดิม อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับอย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ